ว้าว สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fon&Korn Family พากินพาเที่ยวตกปลาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเที่ยวฉบับแบบครอบครัวนะคะ ก็คือครอบครัวของแม่บ้านนั่นเองนะคะ คุณสามีนะคะก็มีวันหยุดยาวนะคะ เราจะพาแม่และน้องสาวนะคะ แล้วก็หลานสาวไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ เราจะเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะขับรถจากอุดรธานีนะคะ ไปเส้นหนองบัวลำภู แล้วก็เจอป้ายเพชรบูรณ์นะคะ เราก็จะไปตามเส้นทางป้ายที่บอกทางเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้เข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วค่ะ ระยะทางนะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวแล้วก็ภูเขานะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเราจะไม่ได้เข้าไปด้านในกันนะคะ ด้วยเวลาที่จำกัด แต่ว่าเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ออกจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะคะ เราก็จะขับรถมาถึงจุดชมวิวเขาปากช่องค่ะ ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ ที่เราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆตรงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นที่ที่สวยมากๆ แวะจิบกาแฟซื้อของฝากนะคะ และเราก็มาถึงแล้วค่ะ สะพานห้วยตองนะคะ สะพานห้วยตองเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างภาคอีสานและภาคเหนือค่ะ ที่เราจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เราจะเดินทางกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ป้ายด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเลี้ยวขวาไปภูทับเบิกนั่นเองค่ะ ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวของแม่บ้านนะคะ ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์บนภูทับเบิกนั่นเองค่ะ เราจะขึ้นไปบนภูทับเบิกนะคะ ด้านล่างนะคะ ทางเข้าก็จะเป็นเซเว่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือและขวามือนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาบนภูทับเบิกนะคะ ระยะทางที่เราขึ้นไปนะคะ ก็มีทั้งหมด 111 โค้งด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ทางก็คดเคี้ยวนะคะ ก็เช็ครถของท่านให้ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยระหว่างการเดินทางค่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ตรงนี้เราจะไปฝั่งโน้นคืออะไร
ไปจังหวัดพิษณุโลกได้ไหม แต่ว่าอันนี้เราจะเข้าภูทับเบิกแล้ว
ไปเลยจ้า ขึ้นไปเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวค่อยจะไปไหนค่อยว่ากัน
โดมนี้เขาสร้างใหม่เปล่าวะ ฝนตก ช่วงที่มา กว้างนั้นเนี่ย แต่เราจะไปวิมานเมฆ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบนภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีบรรยากาศที่ฝนตกเล็กน้อยนะคะ มืดครึ้ม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนอยากเที่ยวเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่พักกันค่ะ เราก็จองที่พักไว้ล่วงหน้านะคะ ก็คือวิมานเมฆภูทับเบิกนั่นเองค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าจะเที่ยวในช่วงเทศกาลเนี่ย ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกที่พักได้นะคะ ว่าเราอยากพักตรงไหนนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือด้านหน้าของเราเป็นวิมานเมฆภูทับเบิก เราได้ห้องพักก็คือบ้านรุ่งอรุณนั่นเองนะคะ เราทำการจองไว้ 2 ห้องติดกันเลยนะคะ ราคาในช่วงนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะ แล้วแต่ช่วงนะคะ มีระเบียงห้องไว้สำหรับทานหมูกระทะด้วยค่ะ ห้องพักรุ่งอรุณนะคะ ในวิมานเมฆภูทับเบิกของเราก็จะติดริมหน้าผานั่นเองค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศในห้องพักแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตก เราก็จะพาแม่และน้องสาวนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ ดูบรรยากาศบนภูทับเบิกรอบๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกระหล่ำปีค่ะเพื่อนๆ เราจะได้เห็นกระหล่ำปีกันบ้างนะคะ เพราะว่าเริ่มเก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงที่เรามาเที่ยวก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ เราจะมาดูทะเลหมอกกันค่ะ จะมาลุ้นกันนะคะว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีทะเลหมอกให้เราได้ชมกันหรือเปล่าค่ะ
พาแม่เลาะนะคะ ไปไหนแล้วล่ะสองพี่น้อง <laughs> เราจะไป ไร่ริมผากัน เด้อจ้าพี่น้อง ว้ายอุ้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 ย
มีรองเท้าเกาะอยู่
เดิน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 
ถ่ายก็ถ่ายไปแล้วแม่
ก็ถ่ายนี่ก่อน ผู้โดยสารของเรา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู บรรยากาศไร่ริมผานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้พักที่ไร่ริมผาเราพักอีกที่หนึ่ง โอ้ยไปแล้วหมอกไม่มีหมอกฟุ้งนะคะ
ไม่มีบอกไปแล้ว
เมื่อกี้ถามเขานะคะนู่นไง ไปแล้วลอยหนีแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ถาม
ไม่ อันนั้นมันหมอกฟุ้งนะแม่
คนที่อยู่แถวนี้นะคะ เขาบอกว่าทะเลหมอกอ่ะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าเป็นหมอกก็จะเป็นหมอกฟุ้งไปเลยนะคะ ต้องเหมือนเรามาเสี่ยงโชคเอาเนาะ โอ้โห
ทางนี้ทางนี้
ไปนู่นเหรอ เออไป
รู้สึกควรจะพักแถวนี้เยอะ
นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็น เราเดินลงมาไล่ริมผานะคะ คุณสามีกับแม่ยาย <laughs> ซ้ายมือก็จะเป็นสกายดาวไร่
ทำใหม่แล้ว
ฮะทำไมแล้วเหรอ ไร่แสงเมฆบ้านอิงผากลางแสงดาว โอ้ นะ เอาไม่มีลานกลางเต็นท์แล้วเหรอ นี่ ป่าค่อยๆเดินนะ นี่แม่ตอนแรกพี่ฝนจะมาจองตรงนี้ให้ จองตรงนี้เราว่าจะมาพักตรงนี้กัน แต่ว่า มันเต็มค่ะ
หลังนี้คือที่สุดของ ภูทับเบิก
รอ
อยู่ริมสุดหน้าสุด
เสียดายอ่ะ
ใช่ใช่แม่ตรงนี้รักริมสุด
อันนี้มันลงข้างล่างมันยังไม่ขึ้นมาข้างบน
ปกติเราจะ ถ้าเป็นทะเลหมอกนะมันจะเป็นพื้นขาว
ใช่ใช่
หมดเลย
ไหนที่พักเรา
ที่พักเรา
นู่นไงที่พักเรา
อ๋อใกล้ๆวัดน่ะบ่
นี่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 ที่พักเราอยู่นี่
นู่น ที่พักเราอยู่นู่นน่ะ
เห็นไหม
นู่นนะ
ที่มีสีเขียวอ่ะแม่เห็นไหมเขียวเนี่ยน่ะ
เขียวหลังคา ตรงนี้ก็เป็นไร่ริมผา นี่เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ จุดกางเต็นท์ด้านล่างแล้วก็ เป็นห้องเนาะเป็นห้องใหญ่ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงโน้นกันดีกว่า ถือว่า วิวนี้ดีที่สุดนะคะ ก็ทำใหม่เนาะ นี่นะคะ อ๋อ อ๋อ ว้าว ถ้าเป็นหลังนู้นน่ะ น่าจะติดริมผาเลย ดีมากๆนะคะ หมอกตอนนี้ก็ยัง ไม่เยอะนะคะ นิดหน่อยหลังฝนตกเนาะช่วงเย็น ตรงนี้ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้ยซ่าขั้นสุด confirm โดยหนูน้อยหมวกม่วง อร่อยไหมคะ น้ำจิ้มภูทับเบิก
ผ่าน
ผ่านแค่นั้นแค่นั้น
ปกติแม่จะไม่ค่อยกินหรอก
คอมเมนต์แค่นั้น <laughs> โอเค อร่อยไหมคะ ว้าว สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่มีทะเลหมอก มีแต่ทะเลใจ <laughs>
หลังจากที่เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเช็คเอาท์ออกจากที่พักค่ะ เพื่อที่เราจะเดินทางกันต่อนะคะ ไปที่เขาค้อนั่นเองนะคะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ก็จะมีหมอกที่ฟุ้งเลยค่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้เราไม่เจอทะเลหมอกนะคะ เพื่อนๆเสียดายมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราก็ยังได้เจอหมอกฟุ้งนะคะ สีขาวสวยงามตามากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญได้เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวมีความสุขมากๆค่ะ
อุ้ยเขาเก็บกะหล่ำปีเหรอ
ใช่นี่กำลังเก็บอยู่ ไรกะหล่ำปีครับเขากำลังเก็บ
ว้าว
เนี่ย ชาวเขากำลังเก็บ น่าจะเป็นลูกจ้างชาวเขา ใส่ถุงใส่ถุงที่ขายตามตลาดไทยฮะ <laughs> ตลาด ทั่วไปพวกนี้แหละ
ไปไปหมุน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 360หมุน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 หมอกหมอกหมอกสวยงามมากเลยหมอกคุ้มแล้วก็นี่ไงนี่ไง
ไม่ต่างกันเลย ว้าวดูตามเลย สวยกว่า
บรรยากาศข้างบน เราจะเดิน เดี๋ยวโชว์ขวดก่อน
อะไรนะ เอาแล้วนะครับ
ลืมผัวค่ะ
แม่บ้าน จัดไวลืมผัวเลยนะครับ
ได้ไวน์มา 1 ขวด วันไหน
เจอ
เครียดอยากลืมผัวดื่มไวน์
กินไปเป๊กเดียวจำพ่อบ้านไม่ได้เลยนะครับ
เรียกพ่อบ้านผิดชื่อ
ลื มเลยลืมผัวเลย
ที่นี่คือที่ไหนคะ
หออะไรนะ หอดูดาวแล้วก็หอวัดอุณหภูมิ
ไป
ชอบเรียกหอนาฬิกาตลอดเลย
นี่นะคะ เป็นจุดสูงสุดของ
สูงสุดของภูทับเบิก
นี่ไง ป้ายเขาบอกอยู่ ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ 1,768 เมตร
ตอนนี้เราก็อยู่บนจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับตรงหอวัดอุณหภูมิ ชมวิว 360 องศา หมุนหมุน <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มีแต่หมอก
เห็นไหมเห็นข้างล่างไหม หมอกเยอะมาก
อยู่ท่ามกลางสายหมอกนะครับ
ได้แล้ว
วันนี้
ระหว่างเดินชิมได้มีไวให้หวานหวานให้ลองชิมได้ชิมฟรีนะคะเนี่ย ชิมให้อิ่มก่อนก็เดินก็ได้
ชิมให้อิ่มก่อน
ไปก่อนไปรอบมันหวานชิมได้จ้า
เลยที่รัก
มีหอมญี่ปุ่นด้วย
ใช่
นี่เป็นต้นหอม
อันนี้อะไร ของญี่ปุ่นเหรอ
ต้นหอมญี่ปุ่น
ใช่ใหญ่มากนะครับ
เอาไปทำเป็นอะไรนะที่เขาทำเป็นเมนู อะไรอะลืมละ
ใช่ กำใหญ่50
น่ารักไหม น่ารักมากเลย เราไม่ซื้ออยู่อันนี้ อ๋อเขาเรียกเบบี้
นะ
มีบ๊วยลืมหัวมีเยลลี่มีอัลมอนด์ช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่
เหรอแล้วก็อะไรอีก แล้วก็อะไรอีก
อัลมอนด์ช็อกโกแลต
เหรออร่อยไหม นี่ดูกล้องดูกล้องเร็วดูกล้อง ดู แต่ อยากได้อะ
เออ
หลังจากที่เรานะคะได้แวะเที่ยวบนภูทับเบิกนะคะ ที่หอวัดอุณหภูมิแล้วก็แวะซื้อของฝากเราก็จะขับรถ ลงไปด้านล่างนะคะ ระยะทางที่เราลงไปด้านล่างนะคะ ก็ข้างทางเนี่ยจะเต็มด้วยหมอกฟุ้งนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่น่าจดจำมากๆ เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ที่เรามาเที่ยวในรอบนี้นะคะ แม้ว่าเราจะไม่เห็นทะเลหมอกก็ตามนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เราจะไปเที่ยวเขาค้อกันค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ แล้วก็ไปทานอาหารที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ระหว่างที่เราขับรถนะคะค่ะลงภูทับเบิกค่ะ เราเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ถูกใจมากๆเลย อดใจไม่ไหวที่จะจอดรถแล้วก็แวะถ่ายรูปนะคะ จะมีระเบียงยื่นออกไปริมหน้าผาให้เรานั่งจิบกาแฟชมวิวหมอกสวยๆแล้วก็ให้เราได้ถ่ายรูปตามมุมต่างๆนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ร้านกาแฟ T1994 ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแจ้งชื่อร้านผิดไปนะคะ เราจะมองเห็นมุมด้านล่างนะคะ ของริมหน้าผาเห็นด้านล่างหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะเดินทางกันต่อเลยค่ะ
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโอ
โผล่หัวออกไปแล้วค่ะ
ป้างา
แม่เมื่อกี้เห็นได้ยินโผล่
สวยมาก
ไม่ถ่ายแล้วเหรอเขาเหนื่อย
ตัวออกไป
โผล่ออกไปหมดเลยอ่ะ
เออโผล่ออกไปหมดเลย
กระท่อมโฟโต้
ว้าวฝนถ่าย
โอ้โห ฟันดำปุ๊บ
เย็นมากไง
อันเมื่อกี้ที่บีดูนะเพจตัว
อะไรน่ะ โฟโต้วัว โฟโต้วิว
<laughs>
บอกไปเพจแล้วพี่ใช้มา
สองสามโฟโต้
ใช่เหรอ
ใช่
เก่งมาก
นั่นไง168โฟโต้168โฟโต้ต้องจำไว้
เออพี่หญิงเข้าไปแล้ว
แต่เขาไม่ได้ถ่ายนะ
ทำไมมันต้องมีหนึ่งด้วย
ก็เลี้ยงคิวมั้ง
มันง่ายๆมา
123โฟโต้ก็เหมือน123แชร์ไง
เห็นไหมพอเริ่มลงมาข้างล่างแล้วเริ่มแดดออกแล้ว
อืม ใช่
เริ่มนี่นะ เพราะว่าหมอกอยู่ด้านบน
ตอนนี้นะคะเราก็ขับรถลงมาด้านล่างแล้วค่ะเพื่อนๆที่เขาค้อนะคะ นี่เลยค่ะด้านหน้าของเรานะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนู่นนะคะขาวๆนะคะ ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอิน เป็นสถานที่ที่ใครๆก็ต้องมานะคะ ถ้าได้มาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ
ไปชมความสวยงาม
ไม่เห็นยอดเขาเลยอ่ะ
ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปที่ผาซ่อนแก้วไม่ใช่ลงเตรียมแม่จะนั่งอยู่นี่ เตรียม พอแล้ว
ฟิโลนาเจ ว้าวเราจะขึ้นไป ใช่เราจะขึ้นไปบนนู้นค่ะ
ยังสูงไม่พอเราจะขึ้นไปอีก
โอ้โหเราจะขึ้นไปบนเขานะคะ น้องๆ
ที่ออกไปข้างนอกไม่ได้
ถึงแล้วโรงเตรียมสู่ขอบฟ้า
เย้จะจอดข้างหน้าเลย <laughs> นี่เราจอดนี่หน้าร้านเลย
หลังจากที่เราแวะเที่ยวชมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารกลางวันที่นี่ค่ะ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยโบราณ ที่มี ล้อมรอบด้วยภูเขาและธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นทั้งร้านอาหารร้านกาแฟ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเดินทางนะคะ เดินทางไกลๆเราจะมานั่ง พักผ่อนชมวิวสวยๆที่นี่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็หลังฝนตกจะเห็น หมอกฟุ้งเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ
ว้าวไปเลยไปเลย ไป ไปเลยค่ะ ว้าว จ้า สวยมาก อ้าวหนึ่งสองสามไปหมุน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 เยี่ยมมากกันแหละถูกต้องเยี่ยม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 โอ้โหสวยงามมากแจ๋ว